งเครื่อง การ์ดจอไม่ทำงาน
คิดว่ามันจะมาไหม
มาไปแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคเดี๋ยวกูหลบอยู่แถวนี้ก่อนนะ หลบตู้
มันเอาดูดไวมาพอเล่นได้อยู่ถ้าเป็นดูดไวซึ่งกูเปไปสามไม้เพื่อเอาเฟสสามออก ไอ้เหี้ย
บอกบอกกูให้ชื่นใจหน่อยว่ามึงไม่ไปไม่บ้านเล็กหรอก
กูชื่นใจมากกับการที่มันกลับมาหากู
เออ
แล้วเพื่อนยืนแล้วเพื่อนยืนให้มันดูดหมายความว่ายัง
โอเค เฮ้ยนอน
เล่นไม่เป็น
นอน
เพื่อนล้มแน่
เอ้ยยังยังยัง
<laughs> กูบอกแค่นี้แหละ ไม่ยังล้มแล้วเพราะว่าตรงนั้นไม่มีไม้สักแผ่นเลย
เออ โทษโทษที
อ้าวเฮ้ย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ยังไล่อยู่ยังยังไล่อยู่ยังยังไล่อยู่ยังไล่อยู่
นี่นะ นี่ไงยังไรอยู่ไหมล่ะ
เอ้ย
<laughs> โอ้ยไม่ต้องเล่นเลย
ไอ้เหี้ยตูน
เครื่องระเบิด
ตูน
โอ้ ย
กูเล่นอะไรกันเนี่ย
ตีระเบิด
วางเลย
แขวนระเบิดอืม
ระเบิดทุกอย่างระเบิดแล้วระเบิดอีก
ระเบิดแล้วระเบิดอีก
การไอ้นนท์คนลุกนะนนท์อย่างนั้นคนลุกนะ
ยังยังยัง
คนเยอะ
มาแล้ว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 
บอกแล้วสวัสดีต้นเดี๋ยวกูทำระเบิดให้
ระเบิดพ่อมึงอะ
มึงมึงได้ระเบิดแฟลชยัง
กูต้องได้แล้วกูต้องไปช่วยเพื่อนนะ
เออไปช่วยเพื่อนคนนึงไปช่วยเพื่อนคนนึง มันกลับมาเครื่องเดิมเราอะ
เออ
ที่เราเกิดอะ
เครื่องนั้นยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ไอ้ยมันกำลังไปมันกำลังไปเหลือศูนย์แล้วเพื่อนเหลือศูนย์แล้วไอ้เหี้ย
ยัง
ไปแล้วไปเจอตุนแล้วดูแล้วดูแล้วจังหวะนี้ ปิ้งเลยเอ้ยไอ้
เออเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
ไอ้เหี้ยเพื่อนตายไอ้เหี้ยมันกลับมันกลับไปแล้วมันกลับไปหาตรงที่เพื่อนเลย
หูไกล
นอนนอนนอนเครื่องเดิมเครื่องเดิม
มัน
ฮะ
ชิบหายแล้วไงเครื่องติดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องไปเพื่อน ไม่ทัน
ไม่ทันหรอกเพราะว่ามันอยู่มันมันอยู่ตรงนั้นเลยพี่
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ไมเคิลอ่ะ
มันรออยู่งั้นเลย
เย้
โซนน่าเกลียดที่หาย
อืม
อยู่กูเด้อ
ได้กำลังปั่นอยู่
โอเคโอเค เครื่องเดิมเราจะเสร็จไหม ทั้งเกมนะคิดว่ามันจะเสร็จไหม
อย่าระเบิดก็พอ <laughs> อย่าระเบิดก็พอบอกตัวเองอยู่
มันดูดกู
โอเคสีขาวเลย
มันดูดกูทีละนิด กูต้องยอมโดนตี เฮ้ยมันไม่ตีกูไอ้เหี้ย้
โอ
เรียบร้อยเฟสสาม
อ้าวห่วย
ยกแล้ว กูมีบอลไทม์กูช่วยได้แต่ว่า
กูบอกกูบอกแค่นี้เลยว่าตรงนั้น นั่นไง
<laughs>
แขวนระเบิด
นอน
แขวนระเบิดแขวนระเบิด
เอา ได้ ทำอย่างนั้นทำไมมันมาแล้ว
ไปช่วยต้นดีกว่า
ไปช่วยเลยไปช่วยเลยมันทุบเครื่องแล้วอย่างเงี้ย
น่าจะเดินกลับ ไอ้เหี้ยเปิดตู้ไอ้สัส สวัสดีตุน
มาไป
ลีออนอาร์คาร์ดี้ในบ้านไหมไอ้เหี้ยรู้สึกในบ้านไม่ปลอดภัย
อืม
ปล่อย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 
ปล่อยปล่อยมันไปแล้วมันไปแล้วปล่อย
ไอ้เหี้ยเปิดตู้กรีด
โอ้โหเปิร์กซีนวอฟ
เอาดิ
เว้ย
ก้าวดิ มันไม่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 มันไปหาพี่นาย
กูรักกัน
มันรักพี่นายมากอยากจะบอกรักทุกคืนทุกวัน
ว่าไอ้ตากูบอดโอ้ยไอ้ตุน
บอกว่า perk Xenomorph
กรีดแล้วตาบอด แต่เลย
กูมาแล้วกูไม่มีแทงหลังแล้วด้วย
กูอยากบอกว่ามันเจอกูแล้ว
แล้วกูก็ดึงเลยไงแล้วพี่นนท์ก็มานี่พี่นนท์ หิวตัวเองแบบฮะ Who the fuck this shit?
มันกลับไปนะจ๊ะ
Who the fuck this shit? Who I am? Who I am, bro? Who I am, bro? Motherfucker that shit, bro.
ปั๊บเรียบร้อย
Bro ไอ้เหี้ย fucking sniper เหี้ยกูโดน
ไอ้เหี้ย
sniper พี่นนท์อย่าเพิ่งล้มนะ
ไล่กูต่อ
อย่าเพิ่งล้มนะพี่ อย่าเพิ่งล้มนะ เอออืมยกไหมมันยกพี่หรือมันกลับมา ไอ้เหี้ยพี่นนท์ไม่บอกเหี้ยอะไรเลย
ไอ้
ไม่ยก โอ้
เอ้ย
ไม่ไม่กูหลุดไอ้เหี้ย
กูคิดว่ามันจะยก
กูคุยตัวคนเดียว
ใจเอ๋ตัวเอง ตุ้ม <laughs>
เอาอีกลูกเป็นไงสัตว์
แม่ เจอกูไง
กู
ลูกเองทิพย์ไง
เก้าเก้าแบบเก้าเก้าเลยอะ
มึงเจอลูกเองทิพย์ไงมึงเจอลูกเองทิพย์ไงลูกเองทิพย์ไปไงลูกเองทิพย์
เออ
เจอลูกเองทิพย์ไปเด้ เยี่ยมยองกู ไปกูไปไอ้ไมเคิลขั้นสาม พี่มีบอลรถไทม์อยู่ปะ
อ่าเดี๋ยวกูเป็นเครื่องสังเวยให้ กูเป็นเครื่องสังเวยให้
ไม่มีแล้ว
มันไม่มันไม่ไปอ่ะ
เครื่องสังเว
โอ้
ย
อุตส่าห์เป็นเครื่องสังเวยให้เหี้ยอะไรวะ
กูมีทางหลัง
แต่งโดนปะ
โดนไหม
ไม่ไม่ไม่ไอสัตว์กูยังไม่โดนแขวนยัดแม่
ไม่โดน
เออโดนเลย
มันยังไง
ลุกเองไปเลยเอ้า
มันกลับหายตุนไหม <laughs>
ลุกทำเฮียอะไร
ลูกตัวพี่อะไร
กูจะปล่อยกูจะปล่อยไปเก้าเก้าเมาส์ไม่ยอมหลุดมือไอ้เหี้ย
โอ้มึงโซนอย่างงี้ให้พ่อมึงนะให้พ่อมึงเล่นนะ เฮ้ยผมมีแทงหลัง
ไม่เป็นไรกูลุกได้อีกทีหนึ่ง
ผมมีแทงหลังพี่ จังหวะนี้แหละ พี่นาย
มันดูดมันดูดมันดูดเมื่อกี้มันดูด
โดดก็โดดไปโดดได้โดดไป
ไปพี่มันดูดอืมพี่นายพี่นายไปฮิวพี่
มันกลับมามันกลับมามันกลับมา
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่ทัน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 
มันยกแล้วมันยกแล้วมันยกแล้ว
ไม่ไม่จริง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคุยบอกตายสัตว์
ไม่นะครับ
ไม่
เออ
นัด
ไม่
ที่เราทำไว้ไอ้แค่รถตูน
ไม่มามาไม่ไม่ไม่ควายโง่
<laughs>
โดนไอ้ตุนด่าแต่
เจอกูบูนวอล์กไปเลย
มันก็บูนวอลมาแม่ง
จังหวะนี้ในในเมื่อปั่นไม่ชนะ
ซ่อนเลยซ่อนเลยซ่อนเลย
งั้นกูช่วยเลยละกัน
อย่านะ
เออกูบอกให้กูบอกไม่จริงแทงหลังกูหมดไอ้เหี้ย จับไรอ่ะ
เชี่ยมันนับเป็นด้วย
มันแพ้แล้วเว้ย
นับเป็นเลย
มันแพ้แล้วเว้ยแล้ว
มันแพ้แล้วกูแค่กูก็แค่ช่วยเพื่อเอาแต้มไอ้สัตว์
บ๊ายบาย
กูรอหลุมนะ เฮ้ยแม่งมีเปิดตู้จี๊ดอย่างนี้ต้องเข้าตู้
ไปเลย
เออใช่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 
อ้าวมันไม่ยกอ่ะ มันเดินโซนก่อนอ่ะมันเดินเดินเช็คดูคนดูอะ ยกละบ๊ายบาย
อย่างนี้ต้องเข้าตู้เลย
บ๊ายบาย โอโรเกมโนเม
กองเลือดกูเยอะมาก โดนแข่งกันปะ ใครเจอใครก่อนกัน
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
ระหว่างกู ไม่ออกตัวเอาเอาดิเอาดิกูก็ไม่ออกมึงก็ไม่ออกเอาเอาดิ
เอาเลยเอาเลย ไป
ใครโดนเจอก่อนแพ้
ใครโดนเจอก่อนแพ้แพ้ในพวกเรานะแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดใครโดนเจอก่อนก็ยังไงก็แพ้
ทิ้งเลือดไว้หน้าตู้
ไม่จริง โอ้โหเลือดหายทัน
<laughs>
ทำไมวะทำไมมันอยู่หน้าตัว
มันสนเครื่องไอ้เหี้ย
โดนเครื่องเหรอ
มีกองพยาบาลป่ะตุน กองพยาบาลไงตุน
กูออกมาแล้วสัตว์
ไม่ไม่ไม่ใช่คนมุม ไม่ใช่มุมนี้
Self heal med kit
อืมเจอกู วัยรุ่น ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เรียบร้ อยบายบาย
ไม่จริง
มันจบแล้วตุน
เยอะเจ็ดสิบสองอ่ะ
แล้วดูชีวิตกูได
มันจบแล้วตุน้
ไอ้น้อง
มันไม่จบหรอกพี่นนท์
อีกคนหนึ่งก็กำลังเล่นกีตาร์อยู่ชั้นสอง
<laughs> เล่นกีตาร์คือเหี้ยแล้วอะ
ดูท่ามันทันตัวเองดีไอ้เหี้ย
นี่
เหนียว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 อ่ะ
อ่า
เรียบร้อยโดนเจอ
ไม่เจอ
กรีดแบบนี้
ไม่เจอ
ติดตาบอดแบบนี้
เออ
มันกลับมา
อุ้มมึงเหรอ
ไม่อมไม่อม
ไม่อุ้มเดอะโซน
โดน
หา
โดน
ไม่จริงไอ้เหี้ย
ศพอยู่ หาไม่เจอหาไม่เจอ
ปล่อยไปมันเจอที่ตัวกูอยากลองหาหลุมไอ้สัตว์
เจออะไรพี่มันหาพี่ไม่ได้หากู
ป่วย
เลอะ มันไม่ได้หาไปทางนี้นะเว้ยมันมันหามึงอะ
แล้วกูทำอะไรได้มั่ง
มาชุบไอ้ตุน
ซีเจเทค
ก็อยู่แล้วตามตัว
ปล่อยไอ้ตุน
พี่มีแฟดไหม
นอนเลือดออก
พี่มีแฟดไหม
ไม่เมไม่เม
ไอ้เหี้ย
มันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่าง
มันเดินมันมัน moonwalk ไงวะ เฮ้ยนี่ไง
เนี่ย
<laughs> ดิ้นเป็นหนอนเลย
ไอ้เหี้ย moonwalk
มุนวอล์กแบบไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมัน มันต้องมันต้องหันหน้าไปฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวนี่
มันยังอยู่ไหมเพื่อน
เอ๊บ moonwalk พี่นนท์ moonwalk พี่นนท์
มูนวอล์ก
มันจะได้ไม่รู้ว่ากูคานไปทางฝั่ง
โอ้สัตว์
มันมันจะหาให้เจอจริงๆนะเนี่ย
ไหน
มันไม่ยุกด้วย
ซีเจเทค โดนดูด
เรียบร้
เรียบร้อยไปส
โดนด
อย
ามู
ดโดนดูด
ไปสาม ร้อย
อ่าเรียบร้อย
อ่ะ ยกกู
ไม่ยกกู
สี่เปอร์เซ็นต์เชื่อมั่นป่ะ
เชื่อมันเปล่า
ไม่เชื่อครับ
กูเชื่อ
อ้าวมันไปไหนอะ
เพราะ
อ๋อ
มัน กูจะอยู่ตรงนี้
สาวนู้นตายไปแล้ว เชื่อมั่นเปล่าสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไม่เชื่อ
มึงต้องเชื่อแล้ว
แต่กูต้องเสี่ยง หนึ่ง สอง
ครั้งสุดท้าย
เออ เอาไหน
ไปเลย
ไม่หลุดเล
เรียบร้
จบเลย
ย
อย
แล้วมึงเจอกูกูจะไม่กดพลาดเด็ดขาด
ไกลไกลเสาไกลอยู่ เอ๊ะหรือว่า <laughs> เห็นข้างหน้าไหม
ไม่จริง
เรียบร้อย
เออ
เหนื่อยว่ะเกมเฮียนะ <laughs> ตีซ้ำหมาพ่อมึงไอ้ควายลูกไม่รักเหรอ <laughs> กูไม่เล่นแม่เล่นพ่อด้วยกูเล่นลูก
เด็กมีปัญหา
เหี้ย
<laughs>
อ๋อ ตาย
เปิดตู้เปิดตู้กรีด ตีระเบิดแขวนระเบิดป๊อปกูว่าแล้วกูเดา perk ถูกทุก perk เลย
ไปไอ้เหี้ยนิดเดียวกูได้